ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะจ๊ะ ท่ามกลางสายฝน ฝนตกกระหน่ำเลยนะจ๊ะ ฝนตกกระหน่ำ แต่เราก็มาทำหน้าที่นะจ๊ะ วันนี้ครกใหญ่ๆ ใบเบ้อเร่อมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะจ๊ะ จะทำอะไรดีจะทำอะไรมาดูกันนะจ๊ะ ให้ดูกันเลยให้ดูกันเลย เพื่อนพิมพ์จะ นี่จ้า ตำนะคะ ตำมะขามตำมะขามตำเหมือนตำมะละกอเลยจ้ะ เราก็จะใช้รวมหลายมะเลยนะจ๊ะหลายมะจ้ะ ก็มีมะเขือเปราะ มะเขือพวงมะขามอ่อน แล้วก็มะเขือเทศนะจ๊ะใส่ปูนะจ๊ะใส่ปูใส่ปูเครื่องปรุงนะจ๊ะ เครื่องปรุงให้ดูกันจ้ะ อันนี้ดูชัดๆนะจ๊ะ มะขามมะเขือเทศแล้วก็ มะเขือพวง <laughs> จะออก มะ อันนี้จ้าพริกกับกระเทียมเตรียมไว้แล้วอันนี้จ้าปูนะจ๊ะ แล้วก็มีโอ้ขออภัยเพื่อนจ้าล่วงไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือ หมูยอนะจ๊ะ หมูยอแล้วก็มะนาวที่เราจะใส่ลงไปเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะ ทานมะนาวด้วยเคี้ยวเปลือกไปด้วยนะจ๊ะขอบคุณขอบคุณ เพราะว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะขอบคุณที่มีน้องข้างบ้านเอามะนาวมาให้นะจ๊ะ มะนาวก็คือเหมือนเลมอนเลยจ้ะทานเปลือกได้ด้วยเพื่อนพิมพ์ก็เลยใส่เปลือกลงไปด้วยนะจ๊ะมาดูกันเลยเราจะตำยังไงนะคะพริกเยอะๆนะคะนี่เลยจ้ะเพื่อนๆใส่หมดนี่เลยนะคะ อ้าว ใส่พริกใส่พริก ตำกันเลยนะจ๊ะ น่าจะแบบ แซ่บๆแน่นอน กระเด็นกระดอนเลยนะจ๊ะพริกอ่ะ ใส่มะขามลงไปจ้ะเพื่อนๆนะจ๊ะ มะขาม มะขามที่เราใช้ ทำน้ำพริกมะขามนี่แหละจ้ะเนาะอ่อนๆ หอมหอมมะขามนะ โอ้ เพื่อนพิมพ์ก็จะใส่ มะขามเริ่มจะ ละเอียดพอประมาณนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ต้องละเอียดมากเนาะ พอได้เคี้ยวสักนิดนึงจ้ะ ก็จะใส่ มะเขือเทศนี่จ้ะ เยอะๆเลยมะเขือเทศเนี่ย เป็นทั้งผักเป็นทั้งผลไม้นะจ๊ะ ใส่ไปเยอะๆมะเขือเทศมะเขือเปาะ มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออบแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด เอาแป้งที่ไหนผัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องฮู้ <laughs> โอ้ยนี่นะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเรียกมะเขือเขือนะจ๊ะ คล้ายๆมะเขือเทศเลยจ้ะพี่น้องเนาะแต่เขาจะหวาน หวานอร่อยชุ่มคอนะจ๊ะอันนี้หวาน มะเขือเทศสีเหลืองอะจ๊ะ เป็นพวงพวงกันเลยเนาะ มะเขือเทศเสร็จแล้วนี่จ้ามะเขือพวง สีมะสีมะนะจ๊ะ วันนี้ตำสีมะนะจ๊ะ มะเขือพวง ฝนตกถึงบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้ แหลกสลายบุกน้ำยำโคลนผ่าใส่ฝนมาแทบตาย น้องมณีตามชายไปกับสายฝนพรำ อ้าวเมื่อใส่มะเขือพวงลงไปแล้วก็นี่จ้า ปูนะจ๊ะปูนะจ๊ะ ปูปูปูนอกจากปูแล้วใส่ปูไปหนึ่งตัวก็พอนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะเพื่อนพิมพ์จะใส่ ปลาร้าน้ำเดือนิดหน่อยนิดหน่อย ปลาร้าน้ำเดือตามไปด้วยซีอิ๊วขาวอีกจักหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ กิ้วกิ้วกับกาบ <laughs> นี่นะจ๊ะน้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนนะจ๊ะเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสสามรสกันเลยกันเลย ตามไปด้วยนี่จ้ะมะนาวหั่นเล็กๆเราเคี้ยวทั้งเปลือกทั้ง น้ำมะนาวลงไปเลยนะจ๊ะอ่ะโขลกกันโขลกกัน เสร็จเลยเพื่อนๆจ๋า หอมมาแล้วหอมมาแล้ว หลายคนบอกเพื่อนพิมพ์ตำอะไรเนาะตำอะไรเนาะ อุ้ยมันหอมจริงนะเพื่อนๆหอมจริงๆ อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดเขาเป็นคู่สอนแม้ยามนอนบ่มีไผกอด สองแขนของอายสิสอดกอดไว้บ่ให้ไผมาชม หอมหลายสิแม่นแก้มนา หอมกว่าสาวอื่นๆอยากได้ตัวน้องมาประคองทั้งคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามองเอาละนะจ๊ะ เรื่องของการร้องเพลงเป็นเรื่องของความสุขเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของการฟัง ผู้ใดฟังบ่ได้ก็ขออภัย <laughs> ขออภัยเด้อจ้าเด้อจ้า ชิมก่อนชิมก่อน ชิมสักนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ครบทุกสิ่งอย่าง เพื่อนๆดูหน้าตา น่าทานไหมจ้า น่าทานไหม นี่จ้ะ มาดูกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมจ้า สีสันน่ารับประทานเหลือหลายน้ำลายหกน้ำลายหก อ้าวเหลือแต่นี่แล้วจ้ะ หมูยอจ้ะหมูยอหมูยอใส่ลงไป แซ่บๆหลายๆแซ่บๆหลายๆบ่ต้องเว้าเด้อบ่ต้องเว้า <laughs> อ้าวอันนี้จบสิ้นขบวนความนะจ๊ะ เจ้าปูตัวน้อยเจ้าปูตัวน้อย ลอยชูช่อรออรุณนะจ๊ะ อร่อยจริงๆชิมมะเขือพวงด้วย ชิมมะเขือพวงด้วยหมูยอด้วย โอ้จะเข้ากันเข้ากันเคี้ยวดังกรึบกรึบ กรึบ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 นะจ๊ะ มีปูมีหมูยอมีมะเขือพวง มี มะเขือเทศนะจ๊ะไป สุดยอดค่ะ คลิปนี้นะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์มาตำแบบกลางฝนกันเลยเนาะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะเพื่อนๆเนาะ ขอบพระคุณนะจ๊ะ สวัสดีจ้า